นี่เจ้านายจะทำอะไรต่อเนี่ย เหมียวอยากรู้จริงๆเลย ว่าถ้าเกิดว่าเอาชิ้นส่วนไปให้กับด็อกเตอร์แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะ เหมียว งานนี้เนี่ยขอบอกเลยนะว่าต้องมีการตื่นเต้นอลังการเวอร์วังแน่นอน เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีแล้วกัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox ค่ะ เจ้านายรีบเข้าไปเถอะเออเออไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เอาเร็วๆเข้ามาทางนี้เร็วเข้าเร็วเข้า
ด็อกเตอร์ เจ้านายเอาของมาให้แล้วนะ เออด็อกเตอร์คะทำยังไงต่อดีล่ะคะเนี่ย
อืมเอาชิ้นส่วนไปใส่ตรงนั้นเลยเร็วเข้า
ตรงนี้เหรอคะ
นั่นแหละถูกต้องอ๋อแล้วก็ไปเปิดสวิตช์ตรงนั้นเร็วเข้าสิเร็วเข้า
เออสวิตช์อะไร
ตรงนั้นไงเล่าข้างหลังน่ะ
ฮะตรงนี้เหรอคะ โอเค กดปุ่ม กดปุ่ม กดปุ๊บ สับสวิตช์เรียบร้อยแล้วค่ะด็อกเตอร์ทำไงต่อคะเนี่ย
อืมตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีไปกดปุ่มตรงนั้นเลย
เออตรงไหนอะ
อืมปุ่มตรงนั้นไง
เออตรงไหนไม่เห็นมีปุ่มสักกระปุ่มตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ตรงนู้น
เออตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่อยู่ตรงนู้น
เอออะยังไงกันแน่
นั่นไงอืมเดี๋ยวปัด
อืมเจอปุ่มแล้วเจอปุ่มแล้วกดปุ่มเลยเหมียวซัง กดแล้วอะนั่นมันไข่ยาฮู เราได้ไข่นางพญาผึ้งมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหเจ้านายสวยสดงดงามตามคำล่ำลือเลยนะเนี่ยเออไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะทำได้
พี่ครับผมขอไข่ด้วยพี่ครับผมขอไข่ด้วย
โอ้โหสำหรับเกมนี้นะคะก็เป็นอะไรที่สนุกสนานพาเพลินมากๆเลยค่ะเราจะต้องทำการปลดล็อกไข่ต่างๆนะคะซึ่งการที่จะปลดล็อกไข่ต่างๆนั้นมันมีปริศนาที่ซ่อนอยู่นั่นเองค่ะไปดูกันเลยนะคะว่าพี่ซีจะทำได้กี่ใบกันเจ้านายสู้ๆนะงานนี้เหมียวอยากได้ไข่ประมาณสักร้อยฟองนะเออเหมียวร้อยฟองเนี่ยต้องเล่นประมาณชาติหนึ่งเลยนะเหมียวเออเหมียวรู้ว่าเจ้านายทำได้ดูสิเหมียวนี่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแมปในเกมเท่านั้นเองนะเนี่ย อืมนี่มันก็ใหญ่โตมโหฬารเหมือนกันนะภาพเอฟเฟกต์แสงสีเสียงเข้ามาเต็มเลยนะเนี่ยโอ้โหตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบไปกันแล้วนะคะไปดูกันนะคะว่ามันจะมีภารกิจอะไรให้เราทำต่อตอนนี้พี่ซีเดินมาตามทางของแมกมานะคะหรือว่าลาวานั่นเองค่ะ อุ้ยไม่รู้นะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น พุบข้ามฝั่งไปก่อนแล้วทีนี้เจ้านายระวังตัวด้วยนะเหล็กนี้ท่าทางจะร้อนน่ะอาเด๋นั่นใครน่ะ
นี่พวกเราจะทำยังไงดีล่ะ
นั่นแหละสิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราควรทำยังไง นี่แมวตัวนั้นรู้หรือเปล่าเดี๋ยวเหมียวขอไปถามเขาก่อนนะ
อืมเรื่องมันมีอยู่ว่าชิ้นส่วนบางอย่างในโรงงานแห่งนี้มันได้หายไปน่ะถ้าเธอตามหาไม่เจอรับรองเลยว่าชาวเมืองต้องตายทั้งเมืองแน่ๆเลย
เออเอายังไงดีล่ะงั้นเหมียวไปช่วยหาละกันอุ้ยภารกิจมาแล้วนะคะสำหรับการได้ไข่ชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะต้องไปตามหาชิ้นส่วนนะคะของสิ่งของที่หายไปค่ะเจ้านายแล้วสิ่งของที่หายไปคืออะไรน่ะอย่าบอกนะว่าให้หาไปเรื่อยๆน่ะอุ้ยเหมียวดูเหมือนจะเจอแล้วล่ะไม่รู้ว่าคืออะไรแต่น่าจะใช่นะนี่กดตัว E นะคะเพื่อทำการเก็บค่ะเย้ดีใจจังเลยเจ้านายได้มาแล้วหนึ่งชิ้นนะเนี่ยแต่ว่ามันมีกี่ชิ้นน่ะเออเหมียวบอกตามตรงจากใจจริงฉันเองก็ไม่แน่ใจนะน่าจะมีประมาณสัก สองถึงสาม ชิ้นตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบทำการหาชิ้นส่วนนะคะไม่อย่างนั้นแล้วก็แมกมาเนี่ยจะต้องไหลไปทั่วเมืองแน่ๆเลยค่ะนี่นี่นี่เราลงมาด้านล่างนะคะเจออีกหนึ่งชิ้นแล้วค่ะเจ้านายเก็บเลยอ่ะเก็บเรียบร้อยเก็บเรียบร้อยเก็บกดตัว E เพื่อทำการเก็บอืมดีใจจังเลยได้แล้วนะเนี่ยแต่ว่ายังไม่ครบใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันเหมียวเราไปหาเขาก่อนแล้วกันนะไปดูกันนะคะว่าจะครบหรือยังวู้ฮู้เจ้านายมันจะช่วยได้จริงหรือเปล่าน่ะน่าจะได้นะเหมียวเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีมาบอกเขาเลยแล้วกันเออคือว่าได้ของมาครบแล้วนะคะ
อืมดีมากรีบนำชิ้นส่วนไปประกอบเลยเร็วเข้าเร็วเข้าไม่งั้นแล้วก็สีแงแกกันทั้งเมือง
เออเออมันต้องรีบร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมรีบร้อนสิเร็วเข้าสิ
แล้วทำไมคุณลุงไม่ไปประกอบเอง
นี่ถามฉันอย่างนี้อยากมีเรื่องใช่ไหมเจ้าแมวน้อย
เออเหมียวสงสัยเฉยๆนะ
ก็ฉันเนี่ยถูกสั่งให้ยืนอย่างนี้นะสิถ้าฉันขยับแล้วก็ลาวาจะต้องระเบิดแน่นอน
จริงเหรอ
อืมเร็วเข้ารีบช่วยกันและชีวิตจะแจ่มใส
ตอนนี้นะคะเรารีบนำชิ้นส่วนมาเข้าที่ดีกว่าค่ะนี่วิธีการนะคะประกอบก็คือการกดตัว E ไปค่ะนี่เราได้แล้วนะคะหนึ่ง หนึ่งชิ้นส่วนไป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 นี่อันนี้ชิ้นส่วนที่ขาดหายนะคะมองด้วยสายตาแป๊บๆเจ้านายใส่เร็วๆเข้าโอเคเหมียวใส่เรียบร้อยค่ะอุ้ยดูเหมือนว่ายังจะมีอีกหนึ่งชิ้นส่วนนะไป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 เจ้านายเร็วเข้าเหมียวใจเย็นสิกดเรียบร้อยยาฮูเสร็จเรียบร้อยค่ะไปหาคุณลุงก่อน
อืมดีมากเลยนะเนี่ยถ้าไม่ได้พวกเธอฉันคงแย่แน่ๆพวกเธอเนี่ยเป็นคนที่หาของได้ไวมากเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและยินดีงานนี้ฉันก็มีสิ่งของบางอย่างที่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพวกเราทุกคนน่ะเตรียมตัวรับให้ดีนะ
อะไรกันน่ะเป็นปลาทูหนึ่งแข่งใช่ไหม
อืมนี่แมวเธอใช่ไหมเนี่ยแม่น่าจะไปทำซุปหางแมว
เออไม่เอานะเหมียวไม่กินหางแมวเออเหมียวนี่เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่าจ๊ะ
และนี่ก็คือของรางวัล ไข่หน้าหิน
อะไรกันเหมียวนึกว่าจะได้ปลาทูซะอีก เออเหมียวนี่เราเล่นเกมหาไข่กันอยู่นะจ๊ะ
นี่เธออยากจะกินซุปหางแมวไหมล่ะ
เออไม่เอานะ หุยเรามาเล่นแมปต่อไปกันดีกว่านะคะ นี่เราสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนค่ะ โอเคพี่ซีเลือกแล้วไปดูกันเลยวู้ฮู้ อาเดนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเจ้านาย รู้สึกว่าตอนนี้นะคะ เราจะอยู่ใต้น้ำค่ะ เรามีเครื่องช่วยหายใจด้วยนะคะ ไปกันดีกว่า ไข่อยู่ไหน ไข่อยู่ไหน เออไข่อยู่ไหนล่ะ เออเหมียวบอกตามตรงจากใจจริงนะจ๊ะ ไม่มีใครรู้ว่าไข่อยู่ที่ไหน เพราะนี่คือเกมหาไข่นั่นเองค่ะ โอ้โหแมปนี้นะคะ เป็นท้องทะเลนั่นเอง แล้วเขาก็มีอากาศนะคะ ให้เราหายใจค่ะ ถ้าเกิดว่าอากาศของเราเริ่มหมดนะคะ เราก็จะต้องทำการเติมออกซิเจนตามทางนั่นเองวูเอ๊ะอะไรกัน เออเหมียวมันติดนะมันติด ไปต่อไปต่อวิข้างหน้ามีโครงกระดูกด้วยค่ะ ไปดูนะคะว่ามีอะไรให้เก็บหรือเปล่า อ่า มีตัว อี ให้เก็บค่ะ เก็บก่อน รู้สึกว่าจะเป็นเข็มทิศนะคะ เราได้เข็มทิศจากโครงกระดูกมาแล้ว ไปผจญภัยกันเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือการเติมออกซิเจนนั่นเองค่ะ โอเค พี่ซีเติมออกซิเจนเต็มละ ไปลุยกันเลย เจ้านายเออเหมียวรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกนะ เหมียวดมออกซิเจนกับฉันสิ เออเออค่อยยังชั่ว <laughs> แมวนะคะ สามารถดำน้ำได้อย่างไม่มีปัญหา ใครบอกแล้วเจ้านายแมวถูกกับน้ำซะที่ไหน เออเหรอ ขอโทษทีเหมียว ไปไปไป หลังจากที่พี่ซีเติมออกซิเจนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการสำรวจกันค่ะ อุ๊ย มีเรือดำน้ำด้วยเหรอเหมียว เจ้านาย ข้างบนนั่นมีอะไรด้วย อุ๊ย ดูเหมือนว่าเพื่อนๆเราอะอะไรกัน
ให้ฉันไปก่อนไม่นะ
เพื่อนขอโทษทีนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เขาเต้นจำบะด้วย ลาก่อนนะเพื่อนจ๋า ไปก่อนละอู้หูโอ้โหเรือดำน้ำนะคะ ก็มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ ใบพัดเนี่ยเหมือนจริงมากๆเลย ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเรือดำน้ำลำนี้เนี่ยจะพาเราไปที่ไหนนะคะ ตอนนี้พี่ซีไม่ได้ทำการควบคุมหรือบังคับใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรือดำน้ำนี้มันมีทิศทางไปเองอะเหมียวเฮ้อเริ่มมืดแล้วด้วย นั่นน่ะสิเหมียว มันมีความลึกนะคะ ในท้องทะเลเนี่ยยิ่งลึกเท่าไหร่ ความสว่างหรือว่าแสงสว่างเนี่ยมันก็จะหายไปค่ะ ยังดีนะคะที่เรือดำน้ำของเรามีไฟค่ะอุ้ยหลอนชะมัดเลย เจ้านายเหมียวกลัว เหมียวก็ไหลฉันให้ดีๆนะวิวิเกือบชน โอ้ วิโซ่มามาเต็มเลยนะคะเนี่ย อุ้ยบังคับไม่ได้ด้วยที่สำคัญเนี่ยเราต้องไปตามทางค่ะ อุ้ยมีฟองน้ำ มีแสงอะไรแวบๆด้วยนะคะ นี่ยิงได้ค่ะอุ้ยเราบังคับได้นะคะ ก็คือการยิงค่ะ ยิงอย่างเดียวเลย ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า เจ้านายยิงเลย อะไรวับๆน่ะ เหมียวบางทีมันอาจจะเป็นแมงกระพรุนน่ะ เออเออน่ากลัว เหมียวไม่ชอบอะไรกับความมืดอย่างนี้เลย อะไรกับความมืดคืออะไรนะเหมียว ก็เออก็อะไรที่มันมืดๆนั่นแหละ ใจเย็นนะเหมียว เอาละค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะนี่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 มันขวางทางเราค่ะอือยิงก่อนยิงก่อน โอเคเรียบร้อยเจ้านายใจเย็นๆนะไม่เย็นแล้วเหมียวเราต้องยิงนะคะไม่อย่างนั้นล่ะก็เรือดำน้ำของเราจะชนได้ค่ะ วู้ยสว่างแล้วเหมียว ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ยบอกตามตรงฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เอ๊ะเจ้านายข้างหน้ามีสถานีด้วยน่ะ
อ่าเรือดำน้ำของเรากำลังจะลงจอดแล้วค่ะโอ้โหเรียบร้อยอุ้ยมีไข่ด้วยและแล้วเราก็ทำการปลดล็อกไข่ได้นะคะ
เอ๊ะนี่มันไข่ห่อสาหร่าย
โอ้ มีความแปลกประหลาดอีกแล้วนะคะไข่ที่เราได้มาเนี่ยอุ้ยเหมียวตอนนี้นะคะเราได้ไข่ทั้งหมดสามใบแล้วไข่ใบแรกนะคะก็คือไข่นางพญาผึ้งใบที่สองก็คือไข่หน้าหินแล้วตอนนี้เราก็ได้ไข่ห่อสาหร่าย
เจ้านายเหมียวว่าเราจับไข่สามใบนี้ไปทำกับข้าวแล้วกินกันเลยเถอะ
ใจเย็นนะเหมียวอันนี้เนี่ยมันเป็นไข่พิเศษนะจ๊ะกินไม่ได้
เออแย่จัง
โอเคเราไปกันต่อดีกว่าคุณโจรสลัดมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
ช่วยตามหามีดให้ฉันทีสิเดี๋ยวจะให้รางวัลนะ
โอเคไปกันเลยนะคะ ไหนนะมีดของคุณลุงโจรสลัด
เอ๊ะมีดไม่มีมีแต่ฉลามนะ
อุ้ยตอนนี้เนี่ยมีฉลามด้วย
เจ้านายหนีก่อนเร็ว
แล้วมีดละเหมียว
นั่นไงนั่นไงเหมียวเห็นมีดแล้ว
ไหนมีดอุ้ยเจอมีดจริงๆด้วยค่ะเก็บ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 เรียบร้อยเก็บแล้ว
เออเออหนีฉลามก่อนรีบเอามีดไปให้คุณน้าโจรสลัดเร็ว
คุณน้าคะได้แล้วค่ะมีด
ขอบใจมากนะฉันจะให้ไข่โจรสลัดเป็นรางวัล
เออขอบคุณนะโอ้โหและแล้วนะคะเราก็ได้ไข่มาทั้งหมดสี่ฟองด้วยกันค่ะใครที่ชื่นชอบแบบนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะวันนี้พี่ซีและเหมียวซังต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บกดติดตามและเป็นเพื่อนกันด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะน้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะน่ารักสุดๆเลยจ้าเพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไงกดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้อย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวด้วยนะรักนะทุกคนกดตรงนี้เลย